จัดการไม่ไหน
อ้าว ตอนนี้มาถึงแล้ว บ้านพักตูบน้อย
แค่ตามร้านมา
ตี้เอากุญแจก๊อกไว้บ่ได้ก็ไปเปิดประตูเจ้า
ตี้หน้าบ้านอ่ะ บ่ได้ก้องเขาปิดตะโกน
ไม่ใช่ ใครเป็นคนลง
ได้ เอามือร่อนได้อ่ะ
มาเมื่อใดล่ะ
มันว่าใดฮู้ก่อ
มันว่าใด ว่าใด
มาเปิดหื้อเฮากะ มือเฮาใหญ่ มือเฮา
ปากประตูบ้าน
เปิดบ่ได้ นิ้วใหญ่ว่ะ เออ กู
ไหนล่ะ
ถ่าย นี่ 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 นี่
ใจมา เขามา
ถ่ายให้คนดู
ไปเมืองนอกละ
ลงยูทูบจ้ะ
คนจ้ะ เห็นละ
อันนี้สวนเปื้อน ปลูกบะขานัดนี่เป๋นม่อน ดอยเป๋นม่อน เป๋นม่อนค่ะ เออ
เอาหมวกออกก่อน
อันนี้หมู่ปลูกบะขานัดดอยเป๋นม่อน เป๋นม่อนเนี่ยค่ะ ใครจะมาร่วมก็มาได้เลยนะคะ
มาร่วม
นี่ มีห้องพักห้องนอนเรียบร้อยเลยค่ะ ข้างล่างก็เป๋นสระน้ำ
ถ่ายนี่เตยนี่มันจะมีนิวซีแลนด์นี่เนี่ยหมอ แต่ก่อนมันก็เคยมีเลย
เออ ยุงจะขบ
ใหญ่ร่อนมาได้ มือมันตุ้ยมันร่อนได้มา ไปหมดแล้ว เอาล้างเนี่ยกะแจ๊
ล้างเนี่ย ล้างมือลวด ล้างขวดกิ๋นข้าวฮะ จะพอดีอะ
เออ หน้าเก่าอะ เจอหลายรอบ
มาถ่าย
ถ้ามีก็ยืมไปว่ะลูกฮะ
อยู่เหรอ
เออ
ฮะ มากิ๋นลาบคั่วตวยกั๋นเจ้าอ่ะ
เออ ไล่แมงงนตวยนะเจ้า
แมงงนวันนี้วันเสาร์มาทำงานเจ้า
กิ๋นจิ้นปิ้งแหละ